ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับและแล้วก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเนาะนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ทีมช่างเราโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทย ได้สร้างแล้วก็ติดตั้งบ้านเป็นที่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ส่งบ้านให้คุณลูกค้านะครับ เป็นไงบ้างครับ บ้านกับ
สวยเรียบร้อยเกินคาดครับ
เกินคาด
เกินคาด
นะครับ มีคนมาชมแล้วบอกว่าไงบ้างครับ
สวยมากครับ แล้วถามแต่ราคากันเต็มเลยครับ
สวยมาก ถามแต่ราคากันเลยนะครับ
<laughs> ครับ
เจ้าของหน้าบานเลยนะครับ ได้บ้านสวย
<laughs>
<laughs> นะครับเดี๋ยวบอกพิกัดนิดนึงอีกทีนึงนะครับเผื่อมีลูกค้าแถวนี้เขาอยากชม
อยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับ ใกล้ชาบูอุดเป็นต่อสาขาหนองฉางครับ
อูดเป็นต่อสาขาหนองฉาง
ครับ ครับ
นะครับ อุทัยธานีนะครับ อยากจะมาชมก็เรียนเชิญได้เลยเนาะ
ครับ
นะครับ ลูกค้าที่อยู่ละแวกแถวอุทัยนะครับ ใกล้ๆก็มาชมหลังนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่เป็นต้นแบบแล้วก็เผื่ออาจจะมีเผื่ออาจจะมีลูกค้ามาอีกเนาะ
ครับ ยินดีให้ครับ
นะครับยิน
ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ดีให้คำปรึกษานะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ ทีมงานทำงานดีไหมครับ
ทำงานดีมากครับ เป็นกันเองดีทุกคนเลยครับ
เลยครับ
ครับ <laughs>
ก็รู้สึกว่างานก็เรียบร้อยดีใช่ไหมครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยดีครับ
ครับ โอเค ก็รู้สึกวันนี้ก็เป็นสุยก็อะไรก็เสร็จเรียบร้อยก็เป็นที่พอใจนะครับ
ครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากครับ ฝากนิดนึงนะครับ ของลูกค้าที่เขาติดตามนะครับ เขาอยากจะชมบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยากชมบ้านก็มาสอบถามได้ที่ร้านชาบูอุดเป็นต่อนะครับ แล้วก็สามารถติดตามได้ทั้งเพจโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยครับ ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงพอดีเมื่อวานก็ครับ
เบอร์โทรก็ 0817275599 ครับ 559 ครับ
0817275599 นะครับ ติดต่อคุณเจ้าของบ้านเลยนะครับ
ครับ
หรืออยากจะติดต่อผมนะครับ เพื่ออยากจะทราบราคาแล้วก็รายละเอียดแต่ละหลังก็โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ โทร 0864657080 นะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าส่งแล้วก็ติดตั้งบ้านทั่วประเทศนะครับอ่ะก็ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคน
ครับ
นะครับโอเคครับ
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาชมนิดนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะขยับให้ดูกันนะครับ หลังนี้นะครับที่ออกแบบของคุณลูกค้าก็ออกแบบนะครับ ก็จะเป็นบ้านลักษณะ1ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำพร้อมระเบียงด้านข้างแล้วก็ระเบียงด้านหลัง
เราไป เราไปจังหวัดไหนต่อครับเนี่ย
นะครับ ก็ได้ยินแว่วๆว่าอาจจะเป็นไว้สำหรับ
สระแก้ว
ปากแตกกระแทกกระแทกอะไร
ขาย
บันไดข้างบนก็ล่วงพร้อมลงมาบันไดนะใช่ไหมล่วงมาพร้อมกับบันไดเลยใช่ไหม
กาแฟ นะครับเป็นคาเฟ่ก็ได้หรือว่าพักผ่อนก็ได้นะครับ
ลงมาพร้อมกับบันไดเลย
ก็ใครอยากจะเอาเป็น
เย็บเปล่าน่ะ
ตัวอย่างก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ศึกเล่นเหมือนเล่นรถไฟเหาะ
ตัวนี้ยกเสาสูงนะครับ
มันไม่หักมันหักไหม
2.50เมตรนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเห็นคุณลูกค้าว่าบริเวณนี้น้ำท่วมบ่อยนะครับ เกือบทุกปีเลยนะครับ
แต่ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมไม่ช้ำในไม่อะไร
ตัวนี้ก็ แบบนี้จะเป็นบันไดขึ้นด้านข้างนะครับ ก็เป็นที่คุณลูกค้าที่เขาออกแบบนะครับ
ใช่พอดีโต
อยากให้บันไดขึ้นด้านข้างบ้าน
แดงก็โดนเยอะกว่าเขา
ก็จะเป็นบันไดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ
ทำไมลืมไงวะต่อ ตะปูไว้น้อยหรือยังไง
แต่ก็ยกของหนักลงมาด้วยเนาะนั่นยก
ใช่ถ้า
ตรงนี้นะครับ
ขึ้นลงขึ้นลงกันเท่าไหร่ก็ไม่เป็น
ก็
ถ้าเกิด
ใช่ไหมล่ะ
พอขึ้นมาด้านบนนะครับก็
คนขึ้นลงเฉยๆก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
มันหนัก
จะมีห้องนอนก็คือ1ห้องนอนนะครับห้องนอน3
ก็เลย รวมกันเลย
คูณ 4 เมตรนะครับ พร้อมด้วยระเบียง
อ๋อ
นะครับ ด้านข้าง
รู้สึกเหมือนเล่นรถไฟเหาะเลยนะตอนนั้นอะ
ตรงนี้ที่คุณลูกค้าออกแบบก็เพื่อที่ให้ลูกค้านะครับ นั่ง กินกาแฟหรือว่านั่ง
ยังดีนะไม่มีใครอยู่ใต้นั้นนะ
เล่นนะครับก็เป็นลักษณะที่
อ๋อเอ็งไม่ได้ โดน
เป็นโต๊ะต่ำ
อ๋อเอ็งไม่ได้ไป
นะครับ
ถ้ามีคนอยู่ใต้นั้นนะทับแน่ๆนะ
ก็แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านบนนะครับ ในตัวเลยนะครับ ก็คือ1ห้องนะครับ พร้อมฉีดสุขภัณฑ์และก็กระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ
ทับเห็นไหม เครื่องทับหรือบันได ทับเขา
ส่วนราคานะครับที่คุณลูกค้าถามกันส่วนใหญ่กันเข้ามานะครับ
นนซี่โครง นนซี่โครง
ถ้าในกรณีที่รวม
เจ็บ
โคงไง
เบ็ดเสร็จทั้งหมด
ที่โคงเป็นไรนะ
นะครับทั้งต่อเสายกสูงนะครับ
แค่
ทั้งค่าส่งเรียบร้อยเลยนะครับ หลังนี้ก็จะอยู่ที่
นั่น
550,000 บาท
ยอกเลยนะ
นะครับ รวมเบ็ดเสร็จเลย พร้อม
กลับไปบ้านกินน้ำก๋วยเตี๋ยวต้ม
อยู่ นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ
ใส่เครื่องในใบบัวบกได้
โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทย นะครับ ขั้นตอนการทำสัญญาแล้วก็การสร้างบ้าน โทร 086-465-7080 นะครับหรืออยากจะ add ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ
เดินทางวันนี้
086-465-7080 นะครับ สวัสดีครับผม
เดินทางให้ปลอดภัยนะแคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างนะกลับบ้านนะ